เฮ้ยเงียบตะเกียตอนแรกมันดังครืดเลย เฮ้ยพี่พูดทำไมเดี๋ยวเงียบก่อน เขย่าเลยนะ เราก็ใส่ไปเลยลูกปืนใส่ลงไป เมื่อตอนก่อนล้างเราจะสังเกตว่าเบนซินเนี่ยเป็นสีเหลืองแต่ตอนเนี้ยเบนซินกลายเป็นสีอะไรอ่ะค้ำๆแล้วอ่ะ สวัสดีครับผมบูธ fatfat อีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาล้างลูกปืนของ surfskate กันล้างยังไงให้ถูกและดีที่สุดครับผมวันนี้มาดูกันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้บูธก็จะมาล้างลูกปืน surfskate อ่าอันเนี้ยนะของพี่ปานะโอ้โหมันแบบฝุ่นจับแล้วก็อะไรอ่ะหมุนไม่ดีมีทรงมีเสียงวันนี้เราก็จะล้างกันนะโดยที่อุปกรณ์การล้างวันนี้ง่ายมากง่ายที่สุดในสามโลกมีนี่ skate tool เชื่อว่าทุกคนต้องมีกันอยู่แล้วนะเอาไว้ถอดล้อออกมานะครับผมอย่างที่สองนะไขควงจริงๆอ่ะแกนล้อของ surfskate สามารถเขย่านะเออให้บิดไปบิดมาให้เจ้าลูกปืนอ่ะมันดีดออกมาได้แต่ถ้าเกิดมีอันนี้ก็ง่ายขึ้นตอนแทงเอาลูกปืนออกมานะครับอย่างที่สามก็คืออันนี้ทุกคนหาได้น้ำมันเบนซินเนาะใครมีมอเตอร์ไซค์ก็ไปเป่ามาจากมอเตอร์ไซค์ของที่บ้านได้นะครับหรือไปเติมน้ำมันก็ให้ใส่กระป๋องมันหน่อยหนึ่งใช้หน่อยเดียวแหละสำหรับการแกะลูกปืนนำไปใส่ในน้ำมันเบนซินแล้วก็เขย่าปั๊บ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 อันนี้หาง่ายมากทุกคนไม่ต้องไปตามล่าหาที่สิ่งล้างอันอื่นเลยล้างลูกปืนนะครับผมกลวยนะครับผมเอาไว้เท ลูกปืนที่อยู่ข้างในให้มันกองติดตรงนี้นะครับผมอ่าแล้วก็วันนี้มี น้ำมันจารบีขาวนะครับสำหรับหยอดหล่อลื่นหลังล้างเสร็จเดี๋ยวมาหยอดให้ดูกันนะครับผมโอเคเมื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราอย่างแรกต้องถอดล้อกันเลยโอเคเดี๋ยวบูทถอดล้อก่อนเลยแล้วกันครับผมถอดเอาลูกปืนออกมานะครับ เราก็หมุนไปนะครับผมหมุนไป นะหมุนจนมันออกมานะครับ วางไว้ เวลาถอดแล้วอ่ะมันจะมีแหวนระวังหายนะเนี่ยแหวนตัวเล็กๆไม่รู้ในกล้องเห็นเปล่ามันจะเป็นแหวนที่อยู่ด้านบนกับด้านล่างนะครับผม ก็แกะออกมาให้เรียบร้อยนะอันไหนไม่ออกก็ ว่ากันไปนะครับ เวลาแกะลูกปืนนะเราก็เสียบไปอย่างนี้ด้านใดด้านหนึ่งแล้วก็บิดนะเบาๆออกแล้ว นี่นะครับผมลูกปืนที่อยู่กับสเก็ตบอร์ดและแอนนะเขาเป็นลูกปืนแบบ built-in น่ะถามว่าลูกปืน built-in คืออะไรลูกปืน built-in คือลูกปืนที่มี spacer มาในตัวอ่าเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดู เอาหล่นหล่นหล่นนะครับอันนี้ถอดเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรละนี่ลูกปืนก็คือลูกปืนที่มี spacer ในตัวนี่เวลามันประกบกันอยู่ข้างในมันก็จะประมาณนี้นะครับค้ำกันอยู่ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาแล้วตรงกลางมี spacer แล้วแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนแกะมาแล้วมันไม่มีเนี่ยมันจะมีบ้องๆอย่างเงี้ยอยู่เออบ้องๆอย่างเงี้ยอยู่ตรงกลางแทนไอ้ spacer ที่มันประกบกันอย่างนี้มิฉะนั้นไม่ต้องตกใจมันจะมีสองแบบอืมบ้องๆเนี่ยอยู่ในอาจจะอยู่ในแบบของเพื่อนๆก็ได้นะอยู่ระหว่างกลางลูกปืนสองฝั่งโอเคถอดง่ายไหมแป๊บเดียวเองอ่าเดี๋ยวถอดให้ดูกันอีกข้างหนึ่งนะ ไขเลย มาถึงไขไขไข ล้างได้ไม่ยากรับรองเด็กทำได้ผู้ใหญ่ทำดีถ้าไม่อยากทำใช้เมียทำเฮ้ย <laughs> ไม่ใช่นะเอออันนี้มีแหวนอ่ะมีแหวนเรียงไว้เดี๋ยวหายนะครับผมแล้วก็แหวนตัวล่างนะครับจะมีแหวนข้างในและแหวนข้างนอกแล้วก็เหมือนเดิมเกี่ยวเบาๆนี่ เกี่ยวเบาๆเอ๊ะนี่เริ่มไม่เบาแล้วนะเดี๋ยวขออีกที อ่าเกี่ยวเบาๆอ่ะอีกด้านหนึ่งใส่เข้าไป เกี่ยวครับ นี่แบบนี้หล่นลงมาแล้วนี่เป็นลูกปืนอ่ะหล่นมาล้อไม่มีอะไรวางไว้ก่อน วางไว้ก่อนนะครับ จึ๊บจึ๊บอันนี้เสร็จแล้วข้างหนึ่งเอ๊ะบอร์ดก็จะอยู่ในระดับเปลือยอย่างนี้เดี๋ยวขออนุญาตวางไว้ก่อนปึ๊บ คราวนี้เราได้ลูกปืนแล้วใช่ไหมนี่เรามาถึงขวดกันแล้วขวดเพื่อนๆหาขวดเล็กๆนะไม่ต้องใหญ่มากเออใครใหญ่มากมันลำบากเราก็ใส่ไปเลยลูกปืนใส่ลงไป นี่ แต่ข้อเสียของน้ำมันเบนซินคืออะไรรู้ไหมกลิ่นมันแรงเออกลิ่นมันจะแรงนิดนึงแต่ก็สามารถล้างได้ดีนะครับผม เขย่าเลยนะ เขย่าเป็นบาร์เทนเดอร์เลย เขย่าจนพอใจง่ายๆบางคนถามว่าต้องเปิดฝาไหมต้องแกะฝาลูกปืนไหมบางทีไม่ต้องแกะวันนี้มาทำคลิปเอาง่ายไว้ก่อนแต่ถ้าใครอยากเปิดก็ลองเปิดดูก็ได้แต่พี่บูธขี้เกียจปิดขี้เกียจแกะ เอาง่ายๆ โอเคน่าจะเรียบร้อยแล้วพอแล้วนะครับผมเรามาคอนเซปต์กันล้างง่ายๆนี่ทำไมต้องมีกรวยใช้ได้ใช้แล้วนี่กรวยเนี่ยมันจะรูเล็กกว่าลูกปืนเยอะไม่ต้องห่วงนะแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับผม เทไป เรียบร้อยนะครับ รอมันสะเด็ดน้ำนิดนึงคราวนี้เพื่อนๆอาจจะต้องมีผ้าเสริมนิดนึงเนาะเอามาสำหรับการเขาเรียกอะไรเช็ดลูกปืนนะครับผม นี่พอได้แล้วก็ฟั่มไว้เลย นี่ แล้วก็น้ำมันเบนซินที่เหลือสามารถใช้ล้างได้อีกหรือว่าจะไปเติมมอไซค์ก็ไม่ได้แล้วครับผมน้ำมันดำแล้วนะเดี๋ยวเครื่องตันนะครับผมนี่เราก็เช็ดเป็นลูกๆได้เลย เช็ด เช็ดเบาๆก่อนเออให้มันแบบสะเด็ดเห็นไหมสะอาดเหมือนใหม่เลยเมื่อตอนก่อนล้างเราจะสังเกตว่าเบนซินเนี่ยเป็นสีเหลืองแต่ตอนเนี้ยเบนซินกลายเป็นสีอะไรอ่ะคล้ำๆแล้วอ่ะเออออกแนวไปทางดำเนาะก็พวกฝุ่นนะครับผมละอองเศษสิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยก็ได้ตกไปอยู่ในน้ำมันแล้วเราจึงมั่นใจได้ว่ามันสะอาดขึ้นอย่างแน่นอนฝุ่นเฟินออกไปแล้วนะครับจะกองอยู่ที่กองอยู่ที่ก้นของน้ำมันเนาะไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านะครับมันอยู่ข้างล่างนะครับเป็นผงๆมันจะมีในส่วนของแหวนนะครับผมก็จริงๆแหวนน่ะที่มันใส่มามันก็เปื้อนๆดำๆนะจริงๆสามารถล้างได้ในน้ำมันก็ได้แต่ถ้าไม่ล้างในน้ำมันก็ไอ้ตรงที่เราเช็ดน้ำมันเบนซินอะไรเงี้ยก็ค่อยๆเช็ดก็ได้นะมันจะมีน้ำมันติดอยู่เช็ดให้มันแบบเออสะอาดหน่อยดำหน่อยง่ายๆแต่ตะกี้ไม่ล้างไม่ใช่อะไรกรวยไม่มีกองนะ ไปใครมีกรวยบางรุ่นมันจะมีกองอยู่ตรงก้นๆอ่ะเออมันก็สามารถใส่ทุกอย่างไปด้วยกันรวมถึงน็อตทุกอย่างอ่ะเออแล้วก็สามารถล้างแล้วก็เทออกมาผ่านกรวยแล้วมันก็จะล็อกติดไว้ได้เลยสบายๆเลยละเรียบร้อยล้างลูกปืนเสร็จเรียบร้อยแล้วคราวนี้ได้เวลาเอาเข้าก็เหมือนเดิมนะครับผมเอาแหวนเนี่ยใส่ไปตัวหนึ่งก่อน เออเสร็จแล้วก็เอาลูกปืนใส่ไป นะครับหนึ่งตัวนะครับผม ปึ๊บเอาด้านหน้ามันใส่ก่อนด้านหน้าเดี๋ยวมันขากลับได้ใส่ง่ายใส่ก่อน ใส่ปุ๊บกดลงไปเลย บางคนอาจจะต้องออกแรงนิดนึงนะครับผม กดกดเข้าไป กดจนหน้าสัมผัสมันเรียบคอนแทคมันเรียบนะครับแล้วก็เอาอีกด้านหนึ่ง นี่ด้านหนึ่งใส่เข้าไปครับ เสร็จแล้วก็เหมือนกันเอาด้านก้นมันกดเข้าไป <laughs> มีการสั่นสะเทือนเล็กน้อยโอเค กดอ่อนจะออกแรงนิดนึงเออเสร็จแล้วก็อย่าลืมใส่แหวนไปด้วยหนึ่งล้อจะต้องมีแหวนสองอันนะครับผมก็ใส่เข้าไปครับ นี่ใส่แหวนเข้าไปแล้วก็ใส่น็อตนะครับผมน็อตตัวเมีย ใส่เข้าไปครับอ่า หมุนเข้าไป หมุนเข้าไป คราวนี้มันเป็นคำถามที่หลายคนสงสัยและติดอยู่ในใจอาจจะแบบถามใครใครก็ให้คำตอบไม่ได้คือหมุนแน่นขนาดไหน เนี่ยดูดิหมุนแน่นมันจะเป็นอย่างเงี้ย เพียงแต่ว่าเราคลายหน่อยที่สูตรของบูธที่ใช้นะก็คือจะคลายมาประมาณ ที่ใช้เลยนะจริงๆคือ ศูนย์จุดห้า ถึงหนึ่งมิลลิเมตรพอ ในช่วงชักแบบเนี้ยเออชักขึ้นชักลงนิดเดียวเขย่าดูนะมันจะดังกิ๊กกิ๊กกิ๊กเบาๆนะครับผมอ่ามันก็จะหมุนได้ดีขึ้นเห็นปะแต่แกคือไขอัดแน่นนะโอ้โหติดอยู่นั่นแหละโอเค อ่ะมาล้อถัดไปบ้างดู ดังอะ อีกรอบนะ ตอนนี้มาจากแกนใส่แหวนลงไปนะครับผมใส่ตัว ลูกปืนหนึ่งอันนะครับแล้วก็อย่าลืมเอาด้านหน้าใส่ก่อนอย่างนี้ อ่าใส่ก่อนแล้วกดลงไป ปึ๊บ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 อาจจะต้องใช้แรงนิดนึงกดลงไปนะครับผม เสร็จแล้วก็ ใส่ลูกปืนไปอีกทีหนึ่งจึ๊บเสร็จแล้วก็กดลงไปนะครับผม นี่มันดังกรึบนะครับจากนั้นมาอย่าลืมใส่แหวนด้วยใส่แหวนตัว หนึ่งอันนะครับผมอ่าเสร็จแล้วก็ใส่น็อตลงไป ปึ๊บอ่ะแล้วอย่างแรกก็คืออย่างถัดมาก็คือไขให้แน่น นะครับ ไขให้แน่นปึ๊บอย่างแรกคือไขให้แน่นก่อนนะอ่าเอาให้มันสุดก่อนว่ามันสุดขนาดไหน นี่มันตอนนี้มันสุดแล้วไปไม่ได้แล้วก็คลายออกมานิดนึงเสร็จแล้วก็ลองเขย่าดูเออ โอเคให้มันกิ๊กกิ๊กกิ๊กเบาๆอันนี้ขอขอขอเข้าอีกนิดนึง เออนิดนึงจริง <laughs> นี่ดู โอ้โหมีเสียงยังเลยเดี๋ยวมาเคลียร์กันเคลียร์เสียงกันนะเรียบร้อยติดล้อกลับไปเสร็จเรียบร้อยแล้วคราวนี้มาถึงขั้นตอนการ หยอดน้ำมันนะครับผมจารบีขาวนะครับผมซึ่งตอนนี้จะให้ดูก่อนว่าพอปั่นละเสียงมันดังขนาดไหนนะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้ฟังนะครับผมตอนนี้ มันล้างด้วยเบนซินมามันจะข้างในมันน่าจะแห้งๆเออเดี๋ยวให้ดู ดังอะ อีกรอบนะ วันนี้มีตัวช่วยดีๆนะน้ำมัน super oil นะเป็นน้ำมันจารบีขาวนะครับจากร้าน New Gen Official เออให้มาทดลองใช้เขาบอกคุณสมบัติเด่นๆว่าหยอดแล้วทำให้ลื่นไหลกว่าเดิมถึงสองเท่านะครับผมและที่สำคัญหยอดแล้วเล่นลื่นเสียงเงียบเดี๋ยววันเนี้ยบูธจะมาลองหยอดดูว่าเป็นไงแล้วก็มันจะน่าพอใจขนาดไหนเนาะโอเคตะกี้ดังไปแล้วเดี๋ยวลองหยอดเลยแล้วกันนะ หยอดหยอดเลยขวดน่ารักมากขวดละ ราคาไม่แพง ปึ๊บเขาบอกว่าไม่ต้องเยอะนะเออสองหยด แต่เพื่อความชัวร์เราจัดไปสี่มุมเลยสี่มุมสี่หยดนะครับ ข้างนี้ข้างเดียวไม่ได้นะต้องมีข้างล่างด้วยเออ เอาไงดีวะอ่ะหยอดเลยแล้วกันเดี๋ยวหยอดได้หยอดอีกฝั่งนึงด้วย ปึ๊บ หยอดไป โอเค นะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวตามไปหยอดมันข้างล่างก่อนเดี๋ยวหยอดแต่ข้างบนแล้วเสียงไม่เงียบเดี๋ยวว่าเขาอีกปึ๊บปึ๊บ ข้างล่างด้วยนะ โอ้ข้างล่างสกปรกมากยังยังไม่ได้เช็ดเลย จึบ จึบ หยอดเสร็จแล้วมาทดสอบเสียงกันบ้างเนาะว่ามันเป็นยังไงบ้าง มันเงียบกว่าเดิมไหม <laughs> เออมันเงียบแล้วก็ลื่นกว่าเดิมมากๆเลยนะครับผม เฮ้ยเงียบตะเกียตอนแรกมันดังครืดเลยเฮ้ยพี่พูดทำไมเดี๋ยวเงียบก่อนขออีกที เออ เงียบและลื่นกว่าเดิมขึ้นตั้งเยอะนะครับผมเออแถมใช้ง่ายพกพาง่ายนะเป็นขวดขวดแค่นี้เองพกใส่กระเป๋าก็ได้พกใส่เครื่องมือเครื่องมือกล่องเครื่องมือหรือว่าอะไรก็ได้หรือจริงๆเก็บไว้บ้านไว้บำรุงที่บ้านก็ได้ไม่ต้องเอาไปสนามนะ <laughs> เดี๋ยวหายโอเคก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับผมสำหรับการล้างลูกปืน surfskate นะแล้วก็ต่อด้วยการหล่อลื่นด้วยน้ำมันจารบีขาวนะครับผมก็เป็นอันน่าพอใจมากกว่าเดิมนะครับผมนี่มันลื่นมากเลยนะครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นการดูแล surfskate แบบคร่าวๆนะครับแต่จริงๆเพื่อนๆก็สามารถทำได้บ่อยเท่าที่ต้องการหรือถ้าเกิดใครไม่ค่อยมีเวลาก็พอมันเริ่มเปิดๆฝุ่นเยอะก็ค่อยๆกลับนำกลับมาล้างนะครับผมโอเควันนี้ trick สำหรับวันนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้เนาะง่ายๆเดี๋ยวลิงก์ซื้อน้ำมันเดี๋ยวบูทิ้งไว้ที่ description ก็ตามไปซื้อเอาตัวนี้ใช้แล้วดีราคาไม่แพงด้วยแล้วก็พกง่ายนะครับผมใช้แล้วลูกปืนไหลลื่นเสียงเงียบนะครับผมอ่าแน่นอนครับผมโอเคสำหรับวันนี้บูธ fatfat ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ยังไม่หยุดเลยลื่นมากมันไม่จบคลิปสักทีเนี่ย <laughs> เราจะรอหยุดแล้วเราจะจบคลิป กี่วิแล้วเนี่ย สิบยังในกล้องโอเคไปละบ๊ายบาย หยุดสิหยุด <laughs>